ถึงแม้ว่าช่วงนี้หน้าฝนนะฮะแต่ว่าสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยเขาก็ลงพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่ฝนเนี่ยตกไม่ทั่วถึงนะฮะเพื่อไปติดตามสถานการณ์การจัดเก็บน้ำด้วยนะครับนายชยันเมืองสงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนชนะครับพร้อมคณะเนี่ยก็ลงพื้นที่บึงสีไฟที่พิจิตรครับไปติดตามการพัฒนาและเก็บกักน้ำและติดตามการดำเนินงาน สิบสอง มาตรการรับมือหน้าฝนในปี หกหก และก็สามมาตรการรับมือฤดูฝนปี หกเจ็ด เพิ่มเติมนะครับเพื่อรองรับปรากฏการณ์เอลนีโญ บึงสีไฟเนี่ยจริงๆเป็นแหล่งน้ำสำคัญในผังน้ำลุ่มน้ำน่านนะครับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่หนึ่งในแปดของพื้นที่ชุ่มน้ำของภาคเหนือครับครอบคลุมพื้นที่สี่ตำบลคือตำบลท่าหลวงตำบลโรงช้างตำบลคลองคะเชนและตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองพิจิตรครับ โดยปัจจุบันครับมีการขับเคลื่อนการพัฒนาอนุรักษ์และฟื้นฟูบึงสีไฟ ให้เป็นพื้นที่ชะลอและรองรับน้ำหลากในช่วงหน้าฝนครับให้สามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ประโยชน์ได้ในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ รองเลขาธิการสทนชเนี่ยก็บอกว่าปัจจุบันปริมาณฝนสะสมทั่วทั้งประเทศนะครับตั้งแต่หนึ่งมกราคมเป็นต้นมาเนี่ยน้อยกว่าค่าปกติถึงร้อยละสิบแปดเลยนะครับ และในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยอันนี้ก็น้อยไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าน้อยกว่าค่าปกติถึงร้อยละยี่สิบเจ็ด บึงสีไฟเองครับมีปริมาณน้ำอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่าคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบจุดหนึ่งเก้า ก็ถือว่ายังไม่พบพื้นที่เสี่ยงขาดแคลนน้ำด้านอุปโภคบริโภคและขาดแคลนน้ำด้านการเกษตรแต่เพื่อไม่ประมาทนะครับก็ได้กำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย เร่งดำเนินการตามมาตรการรับมือฤดูฝนและมาตรการเพิ่มเติมอย่างเคร่งครัดด้วยครับ ส่วน